บอกนะครับว่าวันนี้นะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเขาจะมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ประกาศการชุมนุมครั้งใหม่แล้วนะฮะ สิบเอ็ด ธันวาคมหลังวันรัฐธรรมนูญจะชุมนุมใหญ่ยืดเยื้อนะครับแต่ว่าคนละกรณีกับเรื่องของรัฐธรรมนูญจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของอาการลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กรณีปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
จะชุมนุมที่สะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับที่ถนนราชดำเนิน
ครับ
ค่ะต้องจับตาการเมืองช่วงนี้เข้มข้นนะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่
นะฮะ ครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนก็จะมีการแถลงปิดคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้นเนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์นี้ในเรื่องของการอภิปรายการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงสัปดาห์หน้าด้วย
อือฮึ
ครับก็ลองจับตาการลงคะแนนในวันนี้นะครับเพราะว่าเสียงที่จะมีความสำคัญเนี่ยก็คือเสียงของกลุ่มสวคือมันมีทั้งเสียงของสสและสวเป็นเสียงรัฐสภาร่วมกันแล้วนักข่าวเข้าไปประเมินมาว่าในสี่ร่างนี้จะมีร่างไหนบ้างนะที่อาจจะถูกคว่ำไปอาจจะไม่ผ่านนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ปรากฏว่าที่จับตามองมีอยู่สองร่างด้วยกันก็คือร่างของคปปรหรือที่คุณเทพไทยเรียกว่าร่างเหวงๆนี่นะฮะกับอีกร่างหนึ่งก็คือร่างที่ทางสสพรรคร่วมหนึ่งร้อยสองคนเนี่ยเสนอเข้ามานะครับ
ค่ะ
โดยคะแนนเสียงที่จะเป็นตัวแปรสำคัญจากสวเป็นแบบนี้ครับคือการจะโหวตต้องอาศัยเสียงเกินกึ่งหนึ่งคือต้องได้สามร้อยสิบเอ็ดเสียงจากทั้งหมดเนี่ยหกร้อยยี่สิบเสียง ร่างคปปรมีความชัดเจนว่าอาจจะถูกโหวตคว่ำให้ตกไปเนื่องจากว่าสวเกือบทุกกลุ่มไม่เห็นด้วยกับการนำรัฐธรรมนูญ สี่สิบ กลับมาใช้อาจจะมีสวสายเลือกตั้งอีสานประมาณสามสิบคนที่โหวตให้นะครับทีนี้พอไปรวมกับคะแนนเสียงสสเพื่อแผ่นดินกลุ่มสุรินทร์สามเสียงสสเพื่อไทยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงไม่รวมสสงูเห่าสสประชาราษฎร์ประมาณสี่เสียงเนี่ยก็ไม่ถึงสามร้อยสิบเอ็ดเสียงเชื่อว่าร่างของหมอเหวงเนี่ยร่วงแน่โดนคว่ำแน่นะครับขณะที่อีกร่างหนึ่งสสหนึ่งร้อยสองคนของพรรคร่วมยกเว้นประชาธิปัตย์เป็นคนเสนอเข้ามานะครับกับร่างของครม.ของรัฐบาลเนี่ยชุดอาจารย์สมบัติเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าสสประชาธิปัตย์นั้นมีมตินะครับว่าจะงดออกเสียงร่างของสสหนึ่งร้อยสองคนสสเพื่อไทยจะ
ค่ะ
walk out ดังนั้นแม้จะอาศัยเสียงของสวทั้งวุฒิสภาหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงก็ไม่สามารถทำให้เสียงเพียงพอถึงกึ่งหนึ่งได้ก็มีความเป็นไปได้ว่าร่างของสสหนึ่งร้อยสองคนนั้น อาจจะตกไปอาจจะตกไปนะครับสำหรับร่างของครม.สองฉบับขณะนี้สสรัฐบาลมีสองร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงหักลบเรื่องคนป่วยคนขาดก็จะเหลือประมาณสักสองร้อยหกสิบเสียงก็ประเมินว่าต้องได้เสียงสวประมาณหกสิบเสียง ในร่างของครม.มาตราหนึ่งเก้าศูนย์นะครับสวส่วนใหญ่สนับสนุนให้แก้นะครับคาดว่าจะมีเสียงจากสวถึงห้าสิบเสียงรวมกับประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเสียงนี่นะครับ แล้วก็ยังมีพรรคร่วมสนับสนุนอีกเนี่ยเขาก็เชื่อว่าก็น่าที่จะผ่านไปได้
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ
เสียงของสวสำคัญ เมื่อวานนี้กลุ่ม
อืม
สี่สิบ สว คุณรสนาโตสิตระกูลก็มีการประชุมกัน
ครับ
หารือการรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ประเมินเรื่องของการลงมติในวันนี้นะคะ ซึ่งกลุ่ม สี่สิบ สว เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ สี่สิบ คนนะ บางครั้งมีมากถึง ห้าสิบ หกสิบ คน
อ่า
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีเสียงค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกัน ส่วนใหญ่บอกว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องที่มาของสส
ครับ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องรอดูผลงานนะฮะของนายกรัฐมนตรีที่จะลุกขึ้นชี้แจงว่าจะทำให้กลุ่มสวบางส่วนที่เขายังไม่ตัดสินใจเนี่ยนะฮะ จะเทคะแนนให้หรือเปล่าจะโหวตลับให้หรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่คุณวีพันธ์แจ้งไปเนี่ยนะฮะมันก็ยังมีสวกลุ่มที่สนับสนุนอยู่เนี่ยสักประมาณสักสามสิบห้าเกือบเกือบสี่สิบเสียงก็อาจจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าโหวตลงมาเนี่ยเสียงมันก็อาจจะทำให้ร่างตก แบบฉิวเฉียดอ่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม
ค่ะ
ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าท่านสวกลุ่มนี้เนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งจะตัดสินใจอย่างไรในการผ่านวาระแรกไปให้ได้นะครับสำหรับร่างรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะ
อ่า
ช่วงหน้าคุณเขมสรบอกมีข่าวเด็ดแล้ว
ค่ะ ช่วงหน้ากลับมามีแฟนเก่ามาให้ดูกัน ไม่ใช่ภาพยนตร์
แฟนคุณเหรอ
อุ้ยเข้าใจโยงอ่ะเขมสอนเข้าใจโยงกับหนังอ่ะ
ไม่ใช่ อ่าเรื่องของแฟนเก่าจริงๆ
โอ
จริงเหรอ
จ้ริงเดี๋ยวพักกันก่อน
อ่าเดี๋ยวมา
ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ กรณีของคุณแดนดนัยสมุทรโคจรกับเพื่อนสาวชาวอเมริกันนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนใหม่แต่อย่างใด
ครับ
อยู่ที่บ้านพักแล้วก็ปรากฏว่ามีอดีตแฟนเก่าบุกเข้ามา เข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็มีการสาดสิ่งที่เป็นของเหลวแล้วก็ชนิดว่าทำปวดแสบปวดร้อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นข่าวฮือฮาพอสมควรนะครับหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปแล้วคุณแดนก็ไปแจ้งความดูจากภาพนี้นี่นะฮะ บาดเจ็บอะเห็นมาสอนที่มือทั้งสองข้างได้รับ
ค่ะ
มีร่องรอยการบาดเจ็บแล้วบริเวณมุมปากนี่นะฮะกับใบหน้าเนี่ยดูเหมือนมีอาการพองเกิดขึ้น
ค่ะ
คุณดนัยเล่าให้ฟังนะครับว่าอยู่กับเพื่อนสาวชาวอเมริกันที่หมู่บ้านพลัสซิตี้พาร์คแถวซอยนวลจันทร์สามสิบสี่ หลังจากนั้นปรากฏว่าแฟนเก่าก็คือนางสาวแพรวพันธ์สมพงษ์มิตรอายุ ยี่สิบเก้า ปีขับรถมาที่บ้านแล้วก็เอามือเปล่าๆนี่แหละทุบประตูที่ล็อกอยู่ กระจกบานเลื่อนแตกนะฮะเธอเนี่ยมือเลือดอาบเลยนะครับแล้วก็บุกขึ้นไปชั้นสาม แล้วก็ถือขวดน้ำที่มีฟองฟู่ขนาดหนึ่งลิตรเนี่ยขึ้นไปด้วย คุณดนัยก็บอกว่าพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมบอกว่าให้ใจเย็นๆให้สงบสติอารมณ์ก่อน แต่พอเปิดประตูมาปุ๊บปรากฏว่าไปเจอเพื่อนหญิงชาวอเมริกันอยู่ด้วยแฟนเก่านี่เหมือนกับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
ค่ะ
เอาของเหลวนี่นะสาดใส่เพื่อนสาวคนนั้นแล้วก็โดนตัวคุณดนัยด้วยแล้วก็โดนตัวเองด้วยนะครับ
ฮะ
ปวดแสบปวดร้อนกันไปทั้งสามคนจน
ค่ะ
อืม
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสินแพทย์นะครับหลังจากนั้น ตัวของคุณแดนก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจสน.โคครามบอกว่าอยากจะให้ดำเนินคดีกับตัวแฟนเก่านะครับในขณะที่นางสาวแพรพันธ์นั้นไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งใกล้เคียงกันนะครับตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการเรียกตัวแฟนเก่ามาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องแจ้งข้อหาบุกรุกแล้วก็มีการทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
คุณแดนดนัยบอกนะครับว่า เรื่องนี้ผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่มันไม่ใช่น้ำกรดยืนยันแล้วว่าที่โดนสาดเนี่ยไม่ใช่น้ำกรดแน่นอน
ฮะ ครับ
ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรเป็นน้ำผสมโซดาไฟหรือเปล่า
อืม
มันปวดแสบปวดร้อนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วหมอจะตรวจดูอาการอีกทีหนึ่งว่ามันผุพองขนาดไหน
อือฮึ
ไม่อยากจะเอาเรื่องไม่อยากจะต้องให้มีใครเข้าคุกนะครับอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบก็ได้แต่ตัว
ฮะ
ค่ะ
เองก็กลัวจะเสียโฉมเหมือนกัน
ค่ะคุณแดนดนัยเล่าให้ฟังบอกว่าคบหาดูใจกับแฟนเก่านางสาวแพรวพันธ์มาสามปีแล้วนะคะเลิกกันไปหกเดือนที่แล้วเลิกกันไปนานแล้วแต่นางสาวแพรวพันธ์มาเอะอะโวยวายที่บ้านบ่อยครั้ง
แต่ตอน อือฮึ อืม
เมื่อสี่เดือนที่แล้วไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.โคครามแล้วบอกว่านางสาวแพรวพันธ์เนี่ยเข้ามาบุกรุกทำลายข้าวของในบ้านแต่คุณแดนดนัยบอกว่าก็ไม่อยากจะเอาเรื่อง
ครับ อือฮึ
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายเมื่อวานนี้มาเกิดเหตุ
ฮะ
ในครั้งนี้
เคยมีประวัติอยู่แล้วฮะ
คุณปิยฉัตรฮะคุณปิย
ค่ะ
เพราะ
ฉัตรอุดมทวีเนี่ยนะฮะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแดนเนี่ยนะครับบอกว่าทั้งคู่เลิกกันมาหกเดือนแล้วนะฮะแล้วก็พยายามจะปรับตัวเหมือนกับจะคืนดีกันอะจะลองกลับมาคบกันใหม่แต่ไม่สามารถทำได้อุปนิสัยส่วนตัวของคุณแพรวเนี่ยนะฮะ แพรวพันธ์แฟนเก่าเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวโดนผู้สื่อข่าวถามนะฮะบอกเขาเป็นคนยังไงผู้จัดการส่วนตัวเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นคนขี้หึงคิดเยอะ นะฮะขี้หึงคิดเยอะ บทจะดีก็ดีแต่ยืนยันว่าคุณแดนไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้นะฮะคือพยายามที่จะกลับไปคบแล้วแต่มันก็ไปกันไม่ได้
แต่ว่าดูจากเนื้อหาข่าวสารแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแนวหึงหวงเป็นเรื่องแนว
ใช่
ค่ะ
หึงหวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกลับมามาที่บ้านของคุณดนัยในตอนที่เลิกกันแล้วเนี่ยไปเจอเพื่อนสาวชาวอเมริกัน
อืม อืม
ซึ่งคุณคุณแดนบอกไม่ใช่แฟนใหม่นะ
อ่า
อืม
แต่แต่เพื่อนสาวชาวอเมริกันคนนี้แหละที่ทำให้แฟนเก่า
อืม
ระงับอารมณ์ไม่อยู่
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้คุณแดนก็เคยมีข่าวนะฮะว่าไปคบกับคุณรัฐาโพงามเห็นไหมฮะ
แต่หญิงใช่ไหม
เป็นคุณย่าย่าหญิงนะใช่ตอน
ยาย่าหญิง
ฮะ
ค่ะ
นั้นคุณย่าย่าหญิงเองก็ออกมาปฏิเสธตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าเป็นแค่เพื่อน
ค่ะ
แต่ตัวคุณย่าย่าหญิงเองปรากฏว่าโดน forward mail
อืม
เป็นมือที่สามเข้าไปทำลายความสัมพันธ์ของคุณแดนเขานะฮะ
ค่ะ ทางผู้จัดการของคุณแดนบอกว่าก็กระทบงานเยอะนะคะเพราะคุณแดนมีละครมีงานอีเวนต์มีละครที่ออกอากาศอยู่ก็ต้องบอกยกเลิกงานไปทั้งหมดจนกว่าแผลจะหายดีก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ
ครับ อือฮึ
เคราะห์เคราะห์ดีนะฮะไอ้ที่สาดสาดไปไม่โดน
อือฮึ
ไม่ใช่
ตานะ
ใช่เห็นบอกตอนที่เอาถือเข้าไปเนี่ยคุณแดนเห็นแล้วนะมาเป็นขวดน้ำอัดลมเลยสองขวด
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ขวดแรกสาดมา
ครับ
หลบทันขวดที่สองเนี่ย
ค่ะ
ดันเพื่อนชาวอเมริกันขึ้นไปหลบเลยห้องน้ำชั้นบนชั้นวิ่งหนีกันหมดเลยสุดท้ายเหลืออีกครึ่งขวดอ่ะคือสาดใส่เข้ามาอีกทีหนึ่งเหลือครึ่งขวดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อนสาวชาวอเมริกันเนี่ยโดนเข้าไปที่หลังเพราะว่าสาดมาแล้วหลบไม่อยากให้โดนหน้าเลย
นะฮะ
ครับ
ที่หลังเนี่ยเป็นแผลเลย
ก็รอว่าตามคดีความต่อไปแล้วกันนะฮะ
กลับมาตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นอื่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยมันมีข่าวคราวออกมานะครับเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ อื
ค่ะ
Facebook นะครับเขาออกมาโวยกันมากเพราะนายทุนไปตัดต้นจามจุรีร้อยปี
ม
อืม
นะฮะ
อ่า
กระชอนมากใน Facebook นะครับช่วงหน้าติดตามประเด็นนี้ครับ